สวัสดีสวัสดีครับ ซีรีส์นี้นะครับพามาเยี่ยมชมท้องทุ่งสมบูรณ์เรืองนะครับ และนี่ครับผมจะพามาดูนวัตกรรมรองรับ เอ อี ซี นะครับ <laughs> มันคือตุ้มเหยียนหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ดักปลาไหลในท้องนานะครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ มันมีรูให้ดักตรงนี้ให้ปลาไหลมันเข้าตรงนี้ครับ เวลาออกออกทางนี้ครับ เมื่อวานถามพี่ชายนะครับ ว่าได้ก็ได้หลายโลนะครับ ดักในนาเนี่ยนะครับ นะครับ ปกติคนไทยจะกินเป็นปลาไหลต้มเปรตอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมเลยคิดสงสัยว่าเฮ้ย เราเอาไปทำแบบว่าข้าวหน้าปลาไหลแบบญี่ปุ่นได้ป่ะ เอาไปปิ้งอะไรเงี้ยครับ แต่มันอาจจะคาวกว่านะ อันนี้ไม่รู้ครับ หรือว่าต้องอยู่ที่วิธีการทำ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ พยายามจะออกเสียงให้เหมือนคนเมืองนะครับ ปลาเหยียน แต่ไม่ไหวครับ <laughs> ไม่เหมือน มันคือปลาไหลนั่นเองนะครับ เนี่ยครับ ตุ้มเหยียน ชีวิตสามฤดู แอท ท้องทุ่งสมบูรณ์เรืองครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ